สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่บ้านยุคไอทีจะพาเพื่อนมาทำแกงผักขี้เหล็กใส่หนังหมูค่ะ เป็นแกงลาวอีสานใส่น้ำปลาร้า แต่หนังหมูที่เราใช้เราจะใช้เป็นแบบ รวนเอาน้ำมันออกจนกรอบดีนะคะ เราจะคั่ว หนังหมูให้น้ำมันออกแบบนี้นะคะ จนมันกรอบทำคล้ายๆกับทำกากหมูค่ะ เพียงแต่แค่ไม่พอง เพราะว่าทำต่อเนื่องเพื่อจะใช้ ในวันนี้เลย เสร็จแล้วก็นำผักขี้เหล็ก มาต้มล้างความขมรสขมออกค่ะ เป็นผักขี้เหล็กจากตลาด ดูจากใบที่เห็นนี่ก็น่าจะเป็นส่วนที่เป็นใบแก่เยอะ ถ้าเป็นผักขี้เหล็กที่แกงอร่อยก็จะเป็นส่วนยอดหรือส่วนดอกนะคะ จะไม่ขมมาก อยู่ที่เพื่อนๆชอบนะคะ ถ้าใครที่ทานขมได้ก็ต้มน้ำเดียวเหมือนแม่บ้านยุกทีค่ะ ต้ม ล้างหนึ่งน้ำแล้วก็มาล้างน้ำสะอาดอีก ถ้าชอบจืดมากกว่านี้ก็ต้มสัก2น้ำได้ค่ะ นี่ก็เป็นวัตถุดิบทั้งหมดนะคะ เป็นผักขี้เหล็ก หนังหมูที่ทอดเสร็จ อันนี้ก็เป็นวัตถุดิบทั้งหมดเดี๋ยวแม่บ้านยุกทีจะเขียนให้อีกที นี่ก็เป็นผัก สำหรับแต่งกลิ่นหอมค่ะ เป็นแกงลาวอีสานนะคะ แม่บ้านยุกทีเคยทำในคลิปก่อนจะเป็นแกงธรรมดาไม่ได้ใส่หนังหมูค่ะ วันนี้ใส่หนังหมู หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกที่จะทำเองใหม่ๆก็ซื้อกากหมูมาใส่ก็ได้ค่ะ แต่นี่แม่บ้านยุกทีชอบทำของขึ้นมาใหม่ๆ มันจะมีกลิ่นหอม รสชาติอาหารมันก็จะได้มากกว่าการซื้อของตลาดมาทำค่ะ ผักก็ล้างหั่นเตรียมไว้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ได้ครบทุกอย่างตั้งกระทะ ตั้งหม้อ เพื่อที่จะทำการแกงของเราวันนี้ค่ะ ให้น้ำย่านาง พริกก็เป็นพริกแห้งพริกสดก็ได้นะคะ โขลกกับกระเทียม ใส่ตะไคร้ซอย ใส่หอมแดงที่เราทุบ แค่พอให้แตกนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็นำผักขี้เหล็กที่เราต้มล้างเอาไว้เมื่อสักครู่นี้มาใส่ลงไปแกงค่ะ วันนี้แม่บ้านยุกทีใช้ทั้ง เตาแก๊สแล้วก็เตา ไม้ฟืนนะคะ เพราะว่าใช้เวลาต้มนานมาก พอเราต้มใบขี้เหล็กได้ แม่บ้านยุกทีต้มไปประมาณครึ่งชั่วโมงใบยังไม่เปื่อยเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นใบแก่ แล้วก็นำ หนังหมูกรอบที่เราทอดเอาไว้เมื่อสักครู่นี้ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ ต้มต่อไปอีกนิดนึง เพื่อที่จะ ให้หมูจากกรอบๆจะได้เคี้ยวง่ายๆค่ะ แล้วก็ปรุงรส ผงนัวหรือผงชูรสนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ทานได้ก็ค่อยใส่ค่ะ เติมน้ำปลาร้านัวๆลงไปค่ะ จะเป็นน้ำปลาร้าของบ้านเราเองหรือว่าจากขวดสำเร็จแบบนี้ก็ได้นะคะ การทำเมนูอาหารอีสาน เน้นที่การปรุงด้วยปลาร้าเป็นหลักนะคะ การทำแกงผักขี้เหล็กมันก็นอกจากจะมีรสชาติขมที่หลายๆท่านที่นิยมอาหารรสขมชอบก็เป็นยาดีด้วยนะคะ เพราะว่าจะช่วยในการรักษาโรคหลายๆอย่างได้เลยค่ะ ความนัวไม่ได้แล้วก็เติมน้ำปลาลงไปนิดนึงค่ะ ง่ายๆ การทำแกงผักขี้เหล็ก เพียงแต่ว่าเราปรุงรสให้ออกนัวเข้าไว้ค่ะ แล้วก็มาแต่งกลิ่นหอมๆด้วยผักต้นหอมผักชีลาวนะคะ ความหอม คนอีสานถ้าบ้านไหนที่ทานเป็นเนื้อวัวได้เขาก็จะใช้เป็นหนังวัวค่ะ แต่แม่บ้านยุคทีเป็นคนที่ไม่ทานเนื้อวัวก็เลยใช้เป็นหนังหมูแทน แล้วก็แต่งกลิ่นต่อหอมๆ อันนี้ขาดไม่ได้ค่ะ แกงลาวทุกอย่างเกือบทุกอย่างค่ะ ผักอีตูลาวหรือคนไทยก็จะเรียกใบแมงลักค่ะ ใส่ลงไป เอาตามที่ชอบค่ะ จำนวนผักนี่ไม่มีปริมาณที่แน่นอน เอาที่เพื่อนๆชอบค่ะ นี่ก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะ เหลือหนึ่งอย่าง นั่นคือยอดชะอมค่ะ เติมใส่ลงไป แต่งกลิ่นหอมๆให้กับแกงผักขี้เหล็ก แกงลาวอีสานค่ะ ความแซ่บนัวก็ได้แล้วค่ะ ทำง่ายๆ ทำทานง่ายๆในสไตล์ของแม่บ้านยุคทีค่ะ อาหารเมนูบ้านๆ เมนูอีสานเนี่ยเป็นของถนัดเลยค่ะ ลูกอีสานขนาดแท้ ถ้าเพื่อนๆชอบเมนูรสขมนี่ใช่เลยค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ